สวัสดีค่ะ พบกับการเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์กับครูนัยรัตน์ สงครามหรือครูแคทนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการสร้างมุมโดยใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลม นักเรียนเตรียมไม้โปรแทรกเตอร์นะคะ ให้พร้อม ไปดูตัวอย่างนะคะ จงสร้างมุม ABC ให้มีขนาด 55 องศา เราก็พิจารณานะคะ มุม ABC จุดยอดมุมคือจุด B จุดยอดมุมคือตัวที่อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์แทนมุมอยู่นะคะ เป็นเหมือนหมวกเนาะ อยู่บนตัว B แบบนี้นะคะ วิธีสังเกตนะคะ จุดยอดมุมคือจุด B และแขนของมุมนะคะ คือรังสีนะคะ จะมีหัวลูกศรด้านเดียว มี2แขนนะคะ คือรังสีออกจากจุดยอดมุมคือจุด B นะคะ รังสี B C นะคะ ก็ B ไป C และรังสีอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น BA การจะสร้างมุมนะคะ ให้นักเรียนสร้างแขนของมุมข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ จะเป็นรังสี BC หรือรังสี BA ก็ได้นะคะ ค่ะ ไปดูเลยค่ะ
ค่ะ วิธีการสร้างมุม ABC นะคะ มุม ABC ที่มีขนาด 55 องศา อย่างที่เราได้เรียนไปแล้วว่าจุดยอดมุมคือจุด B นั่นเองนะคะ และมีแขนของมุมก็คือ B C และรังสี BA วิธีการก็คือให้นักเรียนนะคะ วาดรังสีขึ้นมาที่เป็นแขนของมุมด้านใดด้านหนึ่ง อันไหนก็ได้นะคะ BC หรือ BA ก็ได้ ใช้ไม้บรรทัดก่อนนะคะ ก็ความยาวพอสมควรนะคะ ให้มันเลยครึ่งหนึ่งของไม้โปรแทรกเตอร์นะคะ ครึ่งวงกลมนั่นเอง เป็นรังสีมีจุดยอดมุมคือจุด B ใส่จุด B นะคะ ตรงจุดที่ไม่มีหัวลูกศร แล้วก็ใส่จุด C ตรงจุดที่ไปทางหัวลูกศรนะคะ จะได้แล้วแขนของมุมด้านหนึ่งคือรังสี BC คราวนี้ให้นักเรียนวัดขนาดของมุมนะคะที่จะสร้างให้ได้ขนาด 55 องศา โดยใช้ไม้โปรเทคเตอร์ตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ นำมาวางทับจุด B ตรงนี้แล้วก็เส้นแขนของมุมนะคะให้อยู่ตรงเส้นศูนย์พอดี แบบนี้ค่ะเลื่อนมา อันนี้จุด B พอดีเลยตรงจุดกึ่งกลางแล้วก็แขนของมุมทับเส้นนี้พอดีเลยนะคะเส้น0องศา แล้วเวลาอ่านค่านะคะถ้าเราวาง แขนของมุมทับจุดด้านใดด้านหนึ่งให้อ่าน0ตรงจุดนั้นเริ่ม0จะเริ่มจาก180ไปทางนี้ไม่ถูกต้องนะคะให้เริ่มจาก0 0แล้วไป10 20 30 40 50 55อยู่ตรงไหนอยู่กึ่งกลางระหว่าง50กับ60ค่ะให้นักเรียนไปจุดที่ปลายไม้โปรเทคเตอร์ตรงนี้นะคะ55จุดตรงนี้ จุดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะลากเส้นเชื่อมจุด
งานดีก็
ระหว่างจุดยอดมุมคือจุด
ก็ยาวไปเลย
B ไปหาจุดที่เรา สร้างไว้เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะได้ ขีดเส้นไปเลยค่ะ
เก่ง
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งเราจะสร้างมุม ABC จุดที่เรายังไม่มีบนนี้ก็คือจุด A นั่นเอง แล้วเราจะได้แขนของมุมอีกด้านหนึ่งก็คือ รังสี BA นั่นเองนะคะใส่หัวลูกศรเข้าไป และมุมตรงนี้นะคะที่เราวัดก็จะมีขนาด 55 องศา เรียบร้อยแล้วค่ะได้มุม ABC ที่มีขนาด 55 องศา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูแคทลองวาดถ้าสงสัยว่า ครูแคทอยากจะสร้างรังสีไปทางด้านนี้ได้ไหมได้นะคะเดี๋ยวครูแคททำให้ดู ด้านนี้ได้ไหมได้นะคะ สมมติว่าเป็นมุมเดิมนะคะมุม ABC นี่แหละขนาด 55 องศานี่แหละถ้าเรียนอยากวาดลูกศรมาทางนี้ก่อนทำอย่างไรนะคะ สร้างรังสีเหมือนเดิมเลย BC ก่อนนะคะ ใส่จุดยอดมุมนะคะคือจุด B และปลายลูกศรนะคะคือจุด C นะคะเป็นรังสี BC ทีนี้เราจะ วัดขนาดของมุมนะคะ เราก็นำไม้โปรเทคเตอร์ของเราจุดกึ่งกลางไปที่จุดยอดมุมคือจุด B ขยับมา จุดกึ่งกลางมาหาจุดยอดมุม ต่อไปมาดูเส้นตรงนี้นะคะเส้นศูนย์นะคะ ศูนย์เนี่ยจะต้องมาอยู่บนแขนของมุมคือ ตรงนี้ เส้นตรงนี้จะทับกับเส้นแขนของมุมเลย ทับไปที่ศูนย์นะคะขยับมาให้ทับและพอนักเรียนขยับมาศูนย์ตรงแล้วอย่าลืมกลับไปเช็คว่า จุด B ตรงจุดกึ่งกลางด้วยหรือเปล่า ถ้าตรงแล้วนักเรียนอ่านค่าขยับมาขยับใหม่ อ่านค่านะคะ จากเส้นเริ่มจากศูนย์ตรงนี้จะเป็นเส้นนอกแล้ว นะคะ เพราะว่าเส้นในมันจะเป็น180เห็นไหมคะมันก็ไม่ถูก เราจะเริ่มอ่านจากศูนย์ตรงนี้เส้นนอกแล้ว ถ้าเป็นฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะ0 10 20 30 40 50 55อยู่ตรงนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ กับ60 55แล้วก็จุดที่ปลายนะคะไม้โปรเทคเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไม้บรรทัดนะคะ ลากเส้นเชื่อมจุด ทาบลงไปก่อน ให้พอดีนะคะ กับไม้บรรทัด พอดีปุ๊บ ลากเส้นเชื่อมจุดให้เลยออกจุดไปหน่อยนะคะ จุดนี้ก็คือจุด A นั่นเอง ก็จะได้รังสี B A นะคะ และมุมตรงนี้ก็จะมีขนาด 55 องศา สร้างลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถูกทั้งสองรูปนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ วิธีการ
ค่ะ สำหรับมุมเมื่อสักครู่นะคะ เป็นมุมแหลมนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ จงสร้าง DEF นะคะ มุม DEF ให้มีขนาด 245 องศา ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นมุมอะไรคะ ถ้ามีขนาดมากกว่า 180 องศา จะเป็นมุมกลับใช่ไหมคะ เป็นมุมกลับนั่นเอง พิจารณานะคะ จุดยอดมุมคือจุด E นะคะ คือตัวตรงกลางนี้นะคะ จุด E ต่อไปนะคะ แขนของมุมคือ รังสี ED นะคะ ออกจาก E ไป D นะ เริ่มจากจุดที่เป็นจุดยอดมุมนะคะ ออกไป 2 ด้านนะคะ จะเป็น E ไป D และ E ไป F นะคะ จะมี 2 แขนนะคะ แต่การที่เราจะสร้างมุมให้มีขนาด มากกว่า 180 องศานะคะ เราไม่สามารถใช้ไม้โปรเทคเตอร์ครึ่งวงกลมเราวัดได้ เพราะไม้โปรเทคเตอร์ของเรามีขนาดมากที่สุดก็คือ 180 องศา ดังนั้นเราจะมาหามุมด้านตรงข้ามนะคะ แล้วจะสร้างมุมตรงข้ามนะคะ หาอย่างไร นะคะ โดยการให้นำ 360 องศา ซึ่งคือมุมรอบจุดนะคะ ก็จะมีขนาด 130 องศา ลบด้วยมุมที่เราต้องการคือ 245 องศา จะได้เท่ากับ 115 องศานะคะ ไปดูในคลิปเลยค่ะ
ค่ะมุม DEF นะคะที่มีขนาด 245 องศานะคะ เนื่องจากไม้โปรแทรกเตอร์ของเรานะคะจะวัดขนาด นะคะตามครึ่งวงกลมเนี่ยจะได้แค่ขนาดมุมตรงก็คือ 180 องศา ถ้ามากกว่า 180 องศา ก็จะเป็นมุมกลับใช่ไหมคะมุมนี้เป็นมุมกลับนะคะ ก็จะไม่สามารถวัดครึ่งวงกลมเนี่ยนะคะได้ในมุม 245 องศา วิธีการคิดนะคะให้เราคิดที่มุมรอบจุด มุมรอบจุดก็คือครึ่งวงกลม2ด้านเป็น1วงกลมนะคะรวมกัน2ด้านเนี่ยก็จะเป็นมุมรอบจุดเท่ากับ360องศานะคะเราก็จะเอา360องศาเนี่ย มาลบออกด้วยมุม245องศา ก็จะได้เท่ากับ115องศา ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมนะคะที่เราจะใช้สร้าง มุมนี้ขึ้นมาก่อน แต่เราจะเอามุมกลับก็คือจะมีขนาด245องศานะคะจะอยู่อีกด้านด้านนอกนะคะวิธีการสร้างมุม115องศาก่อนนะคะ จากมุม DEF นะคะมีจุดยอดมุมคือ จุด E นะคะจุดยอดมุม และแขนของมุมก็คือ ED รังสี ED และรังสี EF เราก็จะสร้างแขนของมุมด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ สร้างขึ้นมาก่อน นี่ก็ได้นะ ก็ขีดไปเลยนะลูกขีดไป ตรงไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะขีดไปก่อน ว่าครูจะไป ด้านขวานะ พอสมควรนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดยอดมุมตรงนี้คือจุด E นะคะแล้วก็ด้านที่ปลายลูกศรนะคะสมมติสร้างตรงนี้เส้นรังสี ED นะคะก็จะเป็นจุด D อยู่ตรงนี้ วัดขนาดของมุมให้มีขนาด115องศา นำจุดกึ่งกลางไม้โปรแทรกเตอร์เครื่องวงกลม มาหาจุดยอดมุมนะคะเลื่อนเข้ามา ทับพอดีนะคะ และตรงนี้นะคะจุดศูนย์ ทับเส้นพอดีเหมือนกันของแขนของมุม พอได้แล้วนะคะให้นักเรียน อ่านค่าเริ่มจากเส้นศูนย์นะคะศูนย์คือเส้นในนะฝั่งนี้นะ โค้งออกไปใช่ไหมคะให้ไปเจอกับ115 0 10 20 30 ไล่ไปเรื่อยๆตรงนี้ 100 110 115 จะอยู่ตรงนี้เลย 110 มาครึ่งหนึ่งก่อน 120 นะคะ ตรงนี้ ให้ไปจุดที่ปลายไม้โปรเทคเตอร์ ด้านบนตรงนี้นะคะ จุดปุ๊บ ขีดไว้ก่อน ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย ให้นักเรียนขีดเส้นลากเส้น จากจุด E คือจุดยอดมุมไปหาจุดที่เรา วัดองศาไว้นะคะ วัดไว้แล้วนี่ลากเส้น เป็นรังสีที่เป็นแขนของมุมอีกด้านหนึ่งคือ EF ดังนั้นจุดนี้คือจุด F แต่ถ้าเป็นมุมด้านในตรงนี้จะมีขนาด 115 องศานะคะ แต่มุมด้านนอกนะคะ คือเป็นมุมกลับตรงนี้ จะได้มุมที่มีขนาด 245 องศา ที่เราต้องการ เราจะนำตรงนี้นะคะ เป็นมุมกลับ จะมีขนาด 245 องศา ได้แล้วนะคะ มุม DEF มุม DEF ที่มีขนาด 245 องศาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ นักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนทำการบ้าน ในแบบฝึกหัดนะคะ ที่ 8.9 หน้า 56 ค่ะ ในแบบฝึกหัดนะคะ จะมีทั้งมุมนะคะ ที่มีขนาดน้อยกว่า 180 องศา และมีขนาดมากกว่า 180 องศาด้วยนะคะ จะเป็นมุมกลับอยู่ในข้อ 6 นะคะ ก็นักเรียนสามารถดูตามคลิปเปิดดูย้อนหลังได้นะคะ และด้านล่างนะคะ จะมีให้เขียนว่ามุมชนิดนี้นะคะ พอนักเรียนวาดเสร็จแล้วเนี่ย เป็นมุมอะไรนะคะ ถ้าน้อยกว่า 90 องศาก็จะเป็นมุมแหลม ถ้า 90 องศาจะเป็นมุมฉาก ถ้ามากกว่า 90 องศาแต่น้อยกว่า 180 องศานะคะ เป็นมุมป้าน และถ้ามากกว่า 180 องศานะคะ ก็จะเป็นมุมกลับค่ะ ค่ะ และพบกันใหม่นะคะ การเรียนในวันจันทร์หน้านะคะ คุณครูนะคะ ขอสลับชั่วโมงเป็นเวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 11 นาฬิกานะคะ เรียนผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ และ ให้นักเรียนกดเข้ามาเรียนในเวลาตามเวลานะคะ ค่ะ และพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ